สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ The WitchDoktor กันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราก็เข้าสู่สรุปนะของบทที่ ห้า นะ จากหนังสือ Reality Transurfing ของวาดิมซีแลนด์นะ บทนี้นะมีชื่อว่า The Induced Transition นะ Do not absorb negative information นะ อย่าหาไปโจ๊ะกับดราม่านะประมาณนี้นะ Point แรกนะเขาบอกว่า everyone create the separate layer of their own world นะทุกคนเนี่ยสร้างโลกชั้นพิเศษที่เป็นของตัวเองนะ ลองจินตนาการง่ายๆนะคะว่าโลกของเราเนี่ยไม่เหมือนใครเลยนะ ถึงเราจะอยู่ประเทศเดียวกันนะ เมืองเดียวกัน บ้านตั้งอยู่บนถนนเส้นเดียวกันอยู่ในซอยเดียวกันนะ แต่สิ่งที่เรามองเห็นรู้สึกตีความเนี่ยมันคือโลกที่เป็น layer ส่วนตัวของเราเอง เวลาเราตื่นเช้ามานะ ถ้าเราคิดว่า เอ้ยวันนี้ต้องเครียดแน่ๆนะ รถก็ต้องติดงานก็ต้องเยอะนะ เพื่อนร่วมงานก็ต้องห่วยนะ พลังงานแบบนี้นะจ๊ะที่กำลังสร้างโลกหรือว่าวาดภาพของโลกวันนี้ให้เราอยู่นะจ๊ะ แต่ถ้าในวันเดียวกันเนี่ยเราตื่นมานะ พร้อมกับบอกตัวเองนะว่า โอเค วันนี้ก็คืออีกวันหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยๆจัดการจัดแจงชีวิตเนี่ยเราไปทีละอย่างนะดูซิวันนี้เนี่ยว่ามันจะมีอะไรดีๆเข้ามาหรือเปล่านะโผล่ให้เราแบบได้เซอร์ไพรส์กันบ้างได้ happy กันบ้างหรือเปล่า พลังงานของเราเนี่ยก็จะพา layer ของเราเนี่ยไปอีกแบบเลยนะจ๊ะ Transurfing นะเขาบอกว่าเราไม่ได้แค่เดินอยู่บนโลกเฉยๆนะ แต่เรากำลังสร้าง layer ความจริงของตัวเองในทุกๆวัน ด้วยวิธีที่เราคิดนะ รู้สึกแล้วก็ตอบสนองต่อชีวิตนี่แหละนะ Point ที่สองนะจ๊ะ The world of humanity consists of individual layers placed on ขอใหม่ sorry top of other place one on top of the other Point ที่สองนะจ๊ะ The world of humanity consists of individual layers placed one on top of the other นะโลกของมนุษย์เนี่ยมี layer ซ้อนกันเป็นชั้นๆนะจาก layer ของมนุษย์แต่ละคนนะ ให้ลองนึกภาพนะว่าโลกทั้งใบเนี่ยเหมือนเค้กหลายชั้นนะเหมือนวุ้นเหมือนขนมชั้นก็ได้นะ แต่ละชั้นเนี่ยคือโลกส่วนตัวของคนแต่ละคน เรานะเดินสวนกันบนฟุตบาทเดียวกันนะ เหมือนกันจริงๆเนี่ยก็แค่ทางเท้านะ ส่วนประสบการณ์เนี่ยที่แต่ละคนกำลังพบเจอเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยใช่ไหม บางคนนะเดินผ่านตลาดเดียวกันนะ เขาเห็นโอกาสเห็นความคึกคักเห็นแรงบันดาลใจนะ แต่อีกคนนะเดินผ่านตลาดที่เดียวกันนะ กลับเห็นแต่ความวุ่นวายนะ ความน่าเบื่อน่ารำคาญนะ ภาพเดียวกัน ซีนเดียวกันนะ แต่ว่า layer เนี่ยคนละชั้นนะ โลกของมนุษย์เนี่ยมันก็เลยเหมือน layer จำนวนมหาศาลนะ ซ้อนกันอยู่บนพื้นที่เดียวกันตรงนี้นะ แล้วคำถามก็คือว่าเราเนี่ยกำลังเลือกอยู่บน layer ไหนนะ ชั้นไหนด้วยความคิดแล้วก็พลังงานของตัวเราเองอยู่ทุกวันนะจ๊ะ Point ที่สามนะจ๊ะ When a person emanate negative energy, they compromise the quality of their own life layer นะ ยิ่งเราปล่อยพลังลบนะ layer ของเราก็ยิ่งเสื่อมคุณภาพลงนะ เวลาที่เราบ่นนะว่า โอ้ ชีวิตแม่งห่วยนะ คนแม่งงี่เง่านะ ประเทศนี้เนี่ยหมดหวังจริงนะ คำพูดพวกนี้เนี่ยไม่ได้ลอยหายไปเฉยๆนะ แต่มันเป็นเหมือนการใส่ฟิลเตอร์หม่นๆนะ ทับลงไปบน layer ในโลกของเราเอง เรานะจะเริ่มดึงดูดสถานการณ์เหตุการณ์ผู้คนนะ ที่สอดคล้องกับพลังแบบนั้นนะจ๊ะเข้ามา ไม่ใช่เพราะว่ากรรมแม่งติดจรวดนะ หรือว่ากรรมซัดทันตาเห็นนะในสามวินะ แต่เป็นเพราะเราเนี่ยกำลังจูนตัวเองไปอยู่บนไทม์ไลน์ที่มันหม่นหมองนะ สมกับที่เราคิดเป๊ะๆนะจ๊ะ ชีวิตเนี่ยมันเลยกลายเป็นหลักฐานที่ยืนยันความเชื่อแย่ๆ เดิมๆของเราเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นแค่คนที่เลือกใช้พลังลบนะ ทาเป็นกำแพงนะของโลกชั้นของตัวเองเนี่ยซ้ำไปเรื่อยๆนะเท่านั้นเองนะจ๊ะ Point ที่สี่จ้ะ aggression is mistakenly taken to be a strength and dissatisfaction as a normal reaction นะ เราเนี่ยเข้าใจผิดนะคะว่าความเกรี้ยวกราดนะ หรือว่าความหัวร้อนเนี่ยมันคือการแสดงความแข็งแกร่ง และการแสดงความไม่พอใจเนี่ยมันคือเรื่องปกติ สังคมนะชอบสอนเป็นไกลๆนะว่าด่าเก่งนะก็คือแบบเท่แรงนะ ด่าได้แซะได้วิจารณ์ได้ก็คือฉลาดมีวิจารณญาณนะ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราต้องแสดงความโกรธความเดือดนะ ความหัวร้อนเนี่ยความด่าไปตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราเก่งนะ มันแปลว่าเราตกเป็นเหยื่อของเจ๊เพนนั่นเองนะ หรือว่าเพนดูลัมนะ อย่างเต็มตัวเลยนะจ๊ะ แล้วเคยสังเกตไหมนะว่า คนที่ด่าเก่งนะบ่นเก่งเนี่ยมักมีเรื่องให้ต้องด่าตลอดนะ เพราะว่าเขาเนี่ยกำลังอยู่ในไทม์ไลน์นะที่เต็มไปด้วย คำด่า เมื่อก่อนเนี่ยด่าเก่งมากนะปากเนี่ยนะด่าแบบมากเลยนะบอกไว้ก่อนเลยนะเป็นเรื่องไม่ดีนะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะเดี๋ยวนี้ก็คือด่าน้อยลงแล้วเพราะว่า เข้าสู่สภาวะเอ่อเบิกบานผ่องแผ้วนพคุณใช่ไหมตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองไปแล้วนะ <laughs> เราเลยก็ต้องถามตัวเองให้ดีๆนะคะว่าเราอยากเป็นคนแข็งแกร่งจริงๆหรือเป็นแค่คนที่ถูกพลังลบจูงจมูกนะแล้วก็คิดว่าตัวเองแกร่งนะก็คือเป็นเหยื่อของเจเพนนั่นเองนะจ๊ะ Point ที่ห้านะ reacting to negative events induces a shift to negative lifeline นะยิ่งตอบสนองต่อสิ่งลบนะเรายิ่งเลื่อนไปอยู่บนเส้นชีวิตที่เป็นลบติดลบมากขึ้นนะจ๊ะ ทุกครั้งเนี่ยที่มีข่าวร้ายนะดราม่ามาม่านะสารพัดหายนะเนี่ยถ้าเราอินหนักนะด่าสาปแช่งเสพต่อติดตามนะพูดถึงมันซ้ำแล้วซ้ำเล่านะเราก็กำลังทำสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากนะก็คือเรากำลังจูนตัวเองไปอยู่ใกล้ๆไทม์ไลน์ที่มีพลังแบบนั้นขึ้นเรื่อยๆนะ ประสบการณ์ตรงนะบอกไว้เลยนะอันนี้นะ แรกๆเนี่ยเราอาจจะเป็นแค่คนดูนะแต่พอเรายิ่งอินนะเราจะค่อยๆขยับจากคนดูนะไปเป็นผู้เล่นแล้วก็เป็นเหยื่อในเกมนั้นจริงๆข่าวร้ายของคนอื่นนะถ้าเราเอาเข้ามาเป็นอารมณ์ของเราซ้ำๆนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโลกของเรานะจะเริ่มมีเวอร์ชั่นของเหตุการณ์ลบๆของเราเองโผล่ตามมาทีหลังนะ มันไม่ใช่เพราะว่าโชคร้ายนะ ไม่ใช่เพราะว่าเอ่อเง็กเซียนฮ่องเต้อยากจะลงโทษยมบาลหมั่นไส้นะแต่เป็นเพราะว่าเราไปยืนอยู่บนเส้นชีวิตที่มีเรื่องลบเยอะนะด้วยมือของเราเองนะจ๊ะ Point ที่หกนะ An induced transition is accompanied by a negative event in a personal life layer นะการเปลี่ยนเส้นชีวิตแบบถูกเหนี่ยวนำมักมาพร้อมกับเหตุการณ์แย่ๆในโลกส่วนตัวของเรา Induced transition เนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นการถูกดูดเข้าไปอยู่ในเส้นชีวิตที่มันเป็นลบนะอย่างช้าๆนะแต่มั่นคงโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ ตอนแรกเนี่ยอาจจะแบบแค่เสพข่าวร้ายนะอินดราม่านะบ่นเรื่องเศรษฐกิจสังคมกลัวตกงานนะห่วงโรคระบาด บลาบลาบลานะต่อมานะก็เริ่มเครียดนะเริ่มคิดซ้ำพูดซ้ำเชื่อว่าโลกมันแย่จริงๆนะสุดท้ายเนี่ย ติดกับเจ๊เพนนะเส้นชีวิตของเราเองเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ลบๆของเราเองเกิดขึ้นนะเช่นนะตกงานนะผัวทิ้งนะเมียเมินนะเจ็บป่วย อุบัติเหตุหรือว่าปัญหาหนักๆเข้ามานะ มันก็เลยเป็นเหมือน ตอนจบของการเขาเรียกอะไรอะ ดูดตัวเองเนี่ยลงไปอยู่ในสไลด์ที่มันใน lifeline ที่มันลบๆนะเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเห็นไหมล่ะกูบอกแล้วว่าโลกแม่งห่วยนะแต่จริงๆแล้วอ่ะเรานี่แหละมึงเลยนะมึงเลยนี่แหละที่ค่อยๆพาตัวเองมาไกลจนไปถึงจุดนั้นนะจ๊ะ Point ที่เจ็ดนะ do not allow negative information into your layer นะอย่าปล่อยให้ข้อมูลลบๆเนี่ยเข้ามาอยู่ใน layer ของเรานะ อันนี้นะไม่ได้แปลว่าแบบต้องเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ปิดหูปิดตานะไม่รับรู้อะไรเลยนะจ๊ะแต่นะมันหมายถึงว่าเลือกให้ดีว่าอะไรนะควรเข้ามาอยู่ในพื้นที่ภายในของเรา ดูข่าวนะดูแต่พอรู้เรื่องนะแต่อย่าเสพจนแบบหมดแรงนะแบบเสพถึงขั้นลงแดงขาดไม่ได้นี่ก็ไม่ไหวนะจ๊ะ ระวังนะการคุยวกวนนะเกี่ยวกับเรื่องทุกอย่างที่แย่ๆในประเทศนะในโลกนะใช้ชีวิตซ้ำไปซ้ำมาเพราะนั่นนะคือการเอาพลังของเราเนี่ยไปเลี้ยงเพนดูลัมโดยตรงนะจ๊ะ ถามตัวเองง่ายๆนะว่าเอ้ยเรื่องนี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยไม่รู้ก็ยังหายใจได้นี่หว่านะไม่ได้ตายนะวันนี้เนี่ยรู้แล้วเนี่ยช่วยให้เรามีพลังดีๆเพิ่มขึ้นไหมนะหรือว่าหมดแรงนะ ถ้าหมดแรงเนี่ยแปลว่าอะไรนะแปลว่าข้อมูลชิ้นนี้เนี่ย ไม่ควรมีสิทธิ์นะเข้าไปสร้างบรรยากาศใน layer ของเรานะจ๊ะ Point ที่แปดนะ do not allow does not mean drive to avoid but rather to intentionally ignore to express no interest นะ คำว่าอย่าให้มันเข้ามาเนี่ยไม่ใช่พยายามหนีหรือเอ่อพยายามหลีกเลี่ยงนะแต่คือไม่ต้องไปอินนะไม่ต้องไปยุ่งนะภาษาชาวบ้านเรียกอย่าไปสาระแหน่นั่นแหละค่ะ อันนี้นะสำคัญมากนะเพราะว่าถ้าเรายังกลัวมากเนี่ยเราก็พยายามหนีมากขึ้นใช่ไหมเราก็ยังคงแบบคิดถึงมันอยู่ดีนะแล้วก็ยังจูนพลังหรือว่าให้ค่าให้พลังไปที่สิ่งเหล่านั้นอยู่ดี ตัวอย่างเช่นนะ กลัวโรคนะกลัวติดโควิดนะเลเซนะแต่วันๆเนี่ยเลื่อนอ่านแต่อัปเดตเกี่ยวกับโรคนะ กลัวเศรษฐกิจพังนะแต่ตามข่าวเศรษฐกิจแบบทุกลมหายใจเข้าออกนะ กลัวสงครามนะแต่เสพข่าวสงครามทุกวันนะเพื่อเช็คสถานการณ์ ฟังให้ดีนะเราใช้คำว่าวันๆนะวันๆเอ่อเข้าทุกลมหายใจเข้าออกนะหรือว่าเสพข่าวเสพทุกวันอันนี้คือ obsess แล้วนะอันนี้คือมากไปไม่ได้แบบเสพเพราะแค่อยากรู้ ไม่ใช่แค่อยากรู้สิเสพแต่พอประมาณพอรู้เอออันนี้คืออินและมึงทุกวันเลยนะเป็นอะไรนะ แบบนี้นะก็คือเราเนี่ยก็ยังให้พลังกับเจ๊เพนนะอยู่เต็มๆเลยทีเดียวนะ ถ้าเราแบบ obsess กับมันนะ Transurfing เนี่ยบอกว่าการไม่อนุญาตเนี่ย do not allow เนี่ยที่แท้จริงก็คือว่ารับรู้แบบสั้นๆนะ เอาแค่พอแบบกรุบกริบพอเข้าใจ อ๋อ มันมีสิ่งนี้ด้วยหรืออะไรนะ ไม่อินนะ ไม่ขยี้นะ ไม่เอามาคิดเล่นๆต่อในหัวซ้ำๆนะ แล้วก็หมุนความสนใจกลับไปที่ชีวิตของเราเองนะ เส้นชีวิตของเราเอง เป้าหมายนะ ชีวิตที่เราอยากเป็นนะ พูดง่ายๆคือว่ารู้นะ เออ รู้นะ ฉันรู้นะว่ามีเรื่องแบบนี้ แต่ว่าฉันไม่อินไม่ไปเล่นด้วยนะ นี่แหละค่ะ ก็คือการปกป้องโลกชั้นของเราหรือว่า layer ของเราเนี่ยอย่างแท้ true นะจ๊ะ บทที่ ห้า นะ ก็จะประมาณนี้สั้นๆนะ หัวฟูเลยทีเดียวนะ ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมรับฟังแล้วก็ติดตามนะ เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันใน episode ต่อๆไปนะสำหรับวาดิมซีแลนเนี่ยจะบอกว่าเป็นเอ่อ quantum physicist นะ แล้วก็เป็นนักเขียนเกี่ยวกับ metaphysics เนี่ยที่แบบทรงคุณค่ามากๆจริงๆนะ ถ้าเกิดท่านมีโอกาสได้ไปเอ่อโจ๊ะพรึมๆหนังสือแกนะจะดีมาก เพราะเป็นหนังสือที่แบบยอมรับเลยว่ามีประโยชน์มากๆนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะที่รับชมรับฟังแล้วก็ติดตามนะจ๊ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า